นี่นะคะ พอเข้ามาอันนี้เหมือนประมาณ 11 หรือว่า 12 ตารางเมตร ปุ๊บเข้ามาอันนี้เป็นห้องแบบ ถ้าสมมติแบบมา2 Family เอ้ยหรือว่ามากับเพื่อนก็อาจจะแบบให้พนักงานเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะ เป็นห้องเชื่อมต่อ Connect Room เนาะ แล้วก็มีอันนี้เลยที่แขวนเสื้อผ้ามีแค่นี้แหละ สิงคโปร์นี่คือแบบ ค่าโรงแรมนี่ อันนี้เราทักกันเนาะ ค่าโรงแรมนี่คือ พอๆกับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอๆกับอันนี้เลยอะ จะมีสายชีสตูดนะคะ แล้วก็มีอันนี้ทิชชู่ให้ เราก็ทิ้งไปแล้ว ไม่มีกระจกกั้นข้อเสียอย่างเดียวก็คือแค่นี้แหละ เวลาอาบน้ำแล้วมันกระเด็นเข้าตรงนี้ ชุบชุบ ต่อกระเบื้อง แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนไทยปกติเนาะ24 องศา เนี่ยชอบอ่างสีสวยดี อ๋อแล้วก็มีไดร์ข้างนอกล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ แล้วตอนแรกบ้านนอกมากว่าไม่รู้ว่าม่าน <laughs> ของอีฉันมันต้อง ว่ามันต้องเลื่อนยังไง ก็หา อันนั้นตั้งนาน เอาแค่นี้ก่อน ประมาณนี้ เอ้ยเขาก็เก็บห้องให้นะ ถึงแม้ว่าแบบ ไม่ได้กดmake up room หรือว่า do not disturb อะไรพวกนี้เนาะ เมื่อคืนนี้คือแบบเราเย็นๆมาห้องน้ำกันเลยชึบ อ๋อ แล้วก็ปลั๊ก อันนี้นิวเอามาให้ ยืม แล้วก็ ใช่กาน้ำร้อน แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีน้ำดื่มให้วันละขวด แล้วก็น้ำดื่มอันเมื่อวานซ่อนเอาไว้ก่อน เพราะกลัวเขาไม่ให้น้ำ แล้วก็ไม่ได้กด make up room แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะน้ำให้หรือเปล่า ปรากฏว่าเขาก็มาให้นะ ดี ประหยัดไปประมาณ 2-3 ยูโร เอ้ย ดอล แล้วอะไร อัน อ๋อ แล้วก็มีslipper ให้ด้วย แล้วก็มีอะไรที่คลุมหมวกอาบน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มีcotton bud แล้วก็มีแปรงสีฟัน แต่ใช้2ครั้งแล้วเป็นอย่างนี้เลย เป็นปะมิว เป็นอย่างนี้ไหม เป็นปะ
ไม่
อ้าวเหรอ
น่าดูดิเห็นปะมันไม่อยากมันบานนิดเดียวแต่ไม่เท่าปอนะ
เหรอ <laughs>
มันบานขึ้นแต่ว่าไม่เท่าปอ
เราไม่ได้กินข้าวเหรอ <laughs> ไม่ได้หิวนะ แล้วก็ใช่เตียง150เซน เอ้ย กว้าง150ใช่ปะยาว 190 บอก
เออเริ่มหายร้อนละเริ่มเย็นละ
เหรอ บอกมิวว่าถ้าไม่พอเราก็นอนอะไรนะ นอนฝั่งนี้นะตอนแรก เอ้ย แต่ก็พอ อ๋อใช่แล้วก็มีรูนี้ก็ไว้เก็บกระเป๋าดีนะเนี่ยที่มีรู มันก็มีรูอีกอันหนึ่ง อ๋อเขาคง มันก็มีตู้เซฟที่ไม่กล้าใส่เพราะว่าเดี๋ยวลืม แล้วอันล่างนี่มันคืออะไรวะ ตู้เย็นเหรอว่าแล้วเชียว ไม่ได้ใช้เลยสิ กำลังเอ๊ะมีตู้เย็นไหมที่สุดมีตู้เย็นนะคะ อ๋อมีทีวีด้วยแต่ไม่ได้ดู ก็อยากจะเปิดดูเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้เรื่องเลยแน่เลย อ๋อแล้วก็มีไฟหัวเตียง ถ้าห้องที่ไม่มีหน้าต่างก็จะถูกลงมาหน่อยนะแต่ต้องมีหน้าต่างหน่อย